สวัสดีครับผมมาวันนี้เรามาตีบอสกันเองเหมือนเดิมครับ ผมก็ได้ไปจับสไปโนมาแล้วนะ3ตัวครับ แล้วก็ได้ไปเอา artifact มาด้วย3อันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะผ่านหรือเปล่าตีบอสเนี่ยไปลุยกันเลย ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ <laughs> นี่ครับสไปโน เรียบร้อยกว่าแค่ ตัวเดียวนะครับ โอเคครับไปกันเลยนี่ ไปทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับนี่ขึ้นไปเลย จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองอีกทีครับรอบนี้เป็นสไปโนครับรอบที่แล้วเป็นทีเล็กตายหมดครับทีเล็กอะ เหลือแค่สไปโนของเรามา แล้วก็จับเราริมทางนี่แหละครับผม มันเยอะอยู่ครับสไปโน เกิดมาเป็นคู่นะ เดี๋ยวรอมันกันเลย นี่วาร์ปมาละ เอ้ยมาแล้วบอสมาแล้วไปขึ้นขี่เลยไปบุกมันลูกบุกมัน3ตัวนะครับเจอกับบอสแมงมุมดีนี้มา จะผ่านหรือไม่ผ่านมาดูกันอีกทีวะ มาแล้วลูกมาแล้ว ตามมาเลยเนี่ยคนไงมาแล้ว มาดิวะ ตบเข้าไปตบเข้าไปตบมันลูก ตบมัน ตบมันกูจะตายแล้วโอ้ตายไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยนะตายแล้วตัวลูกกูไอ้เจ้า คนนั้นมาพิษเป็นยังไง ตายแล้วมึงนะ ผ่านนะครับผม โอ้จะกระตุกเลยว่าเฮ้ยได้อะไรเนี่ยโอ้คุณผ่านระดับบอสแมงมุมมาขั้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับแคปจอเลยไม่มีการเสียเวลาอะไรมากมาย อัพ damage มาอย่างดีแล้วครับ โอ้กว่าจะผ่านได้อะแพ้ซากไม่ได้นะตัวนี้นะ เอ๊ะมันต้องเจอสไปโนมันตีแรงนะสไปโนเนี่ยบอกเลย เอ๊ะผ่านละเรานะ โอ้กว่าจะผ่านได้นะ มันไม่ธรรมดานะครับผม โอ้ นี่แพ้ซากแพ้ซากก็ไม่ได้อะไรเลย เอ๊ะจะไงมึงกันหืมไอ้แมงมุมตายแล้วมึงนะ แล้วทีเล็ก4ตัว ตัวนี้สไปโน3นะครับผมนี่ออกมาแล้วรอดมาขอแค่2ตายไป1ตัวครับ ไอ้ที่ตัวตายน่าจะ เป็นตัวแทงให้เพื่อนนะเลือดมันเยอะอยู่นะ 4-5 พันเลยนะเลือดนะ โหมดบูตอนนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยววิวมาคนละ5วิวนะครับ เลือดมันก็จะตันแล้วผมจับมาน้อยนะมันมีแต่รีวิวน้อยครับแล้วก็ ไปเลาะ ฆ่าสัตว์ไปนั่นแหละครับผม ก็ได้วิวขึ้นมานะ นี่ โอ้ได้7วิวเลยว่ะ กว่าจะผ่านได้โอ้ <laughs> ลำบากลำบนทุกคน กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน ช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆอันนี้อะไรวะโอ้ไข่มุก150อันจะเอามาจากไหนไข่มุกเนี่ย ไข่มุกดำด้วยนะประเด็นนะ เคลียร์ต่อไปนี่โอ้ ได้เยอะอยู่ครับ แล้วก็มีหัวมันอยู่นะได้หัวมาละเดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปตีบอสอยู่ที่กลางแม็กนะครับ ภูเขาถ้ำภูเขาลาวานะครับไปเรากลับบ้านกันเลย เหมือนเดิมครับเกาะคาโน่ครับบ้านเราอยู่ ตรงนั้นจะมีสัตว์ โหดๆเกิดเยอะ นี่นกของเรา ระหว่างทางผมก็ได้จับ นกไปอีก 2-3 ตัวนี่แหละครับผมเอาไว้ที่ถ้ำลาวาครับ อาเจนก็อยู่ถ้ำลาวา ก็ได้ไอตัวนี้มาครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเป็นนกเหมือนกันนี่แหละครับแต่เดวิลน้อยกว่าตัวนี้ อยู่กับอาเจนครับผมอาเจนเราก็อยู่ถ้ำลาวาแล้วครับ เพราะว่าผมไปจอดอยู่ตรงนั้นไง อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันแสงมัน drop หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมรีบกลางวันนะครับ นี่พัก stamina ก่อน stamina มาไม่เยอะครับ มัน up speed ไม่ได้นะสัตว์ปีกเนี่ยอยากให้มัน up ได้นะ เนี่ย GM แก้ไขตรงนี้ด่วนเลยครับผม ตอนมันมาที่แรกมัน up ได้อยู่ครับแต่นี้มัน up ไม่ได้ละมันอัปเดตมาใหม่ครับ ถ้าผมรู้ผมไม่อัปเดตดีกว่าอัปเดตแล้วมันเข้าไม่ได้ผมได้ลบทิ้ง ลบออกหมดนะแล้วโหลดมาใหม่นะ ผมเติมอาร์คพาสไปเรียบร้อยเลยไม่รู้ว่ามันจะล็อก ID Gmail ผมอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ นี่แหละประเด็นข้อเสียของเกม ถ้าเปิดมาใหม่ๆเราไป ซื้อรายปีเลยนะถ้าซื้อรายเดือนไม่เป็นไรครับรายปีนี่มัน49เหรียญเลยนะ 4,000 กว่าบาทเลยนะ แปล ที่ก็เท่าไหร่อ่ะ ราวๆ50เหรียญนะเกือบเข้า100 ดอลลาร์นะ มันก็ลำบากอยู่ครับผมกว่าจะหาตังค์ได้นะ บางคนเขาก็หาได้ง่ายบางคนก็ ลำบากครับกว่าจะได้มา เหมือนผมเนี่ยโคตรลำบากเลย กว่าจะได้ตังค์มานะ ทำคลิป YouTube ก็ยังไม่ได้ตังค์ละครับผม ไม่ผ่านอะไรเลย คลิปดูวิดีโอก็ยังไม่ผ่าน ยังมีอะไรอีก ไลฟ์สดไลฟ์เสร็จก็ยังไม่ผ่านเลย ถ้ามันมีนะ กว่าเราจะผ่านช่องอะไรนะครับผม มันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ ต้องอดทนอย่างยิ่งนะครับผม ความพยายามอดทนนะ ใช่ว่าเราไม่อดทนนะครับผม เสียงเพลงแทรกออกมานิดนึงก็ติดลิขสิทธิ์ไปเหมือนคลิปที่ก่อนมา แต่มันไม่มีรายได้ไง มันก็เลยไม่เป็นอะไร ถ้ามีรายได้ผมไม่ได้อะไรเลยนะ เงินไปเข้าของพวกลิขสิทธิ์เพลงนั่นนู่นหมดนะ ต้องศึกษาด้วยครับผมนี่ครับมาถึงแล้วนกอาเจนของผม นี่ไง เอามาจอดไว้ตรงนี้ ผมลงไปเอา artifact ไง มาทีนี้ขี่อาเจนนะครับ โอเคตัดภาพมาแล้วนะครับ มาถึงแพแล้วละครับที่ทำไว้ตั้งนานนะ แพตัวนี้ นี่ไปเราเอาแพไปเลย เผื่อว่าเราจะไปที่เสาแดงนะ เสาแดงแล้วก็เป็นบอสอีกครับ เหมือนเดิมต้องหา artifact แต่จะหาเยอะหน่อย เพราะว่า artifact มันจะอยู่ใต้น้ำนะ ถ้ำอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดู น่าจะเป็น EP หน้า part หน้านู่นแหละ เดี๋ยวขอจับสัตว์ก่อนนะครับ จับสัตว์อาจจะไม่ได้จับอันคลิปลงอะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าสัตว์ใครๆก็จับได้อยู่แล้วครับ เล่นมาก็เยอะละ แต่ภาคก่อนนั้นนะครับผมจะมาถึงภาคนี้ เดี๋ยวผมจะพยายามไปตีบอสนะครับผม เพราะว่ามันโหดครับ แล้วก็จะลงไปที่ ถ้ามันผ่านหมดนะ น่าจะไปที่ภูเขากลางแมปครับ เขาลาวานั่นนะ จะไปตีเอาจบบอสแล้วก็มันจะผ่านด่านไปไง ผ่านด่านแต่เราเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออาคาร์ดครับ ต้องไปซื้อ มันค่อยสวยๆ เล่นไปอย่างนี้แหละครับ นี่เรือของเรา ขับตั้งค่ามันผมก็ได้นะครับผม เพราะว่าครับเรือนี่มันลำบากครับ ไอ้สลามกัดทีเดียวตายเว้ย แตก เรือแตกเว้ย ไม่ได้ตายนะครับ เรือมันแตกอะ ผมทำมาแล้วอันนี้ละเล่มที่2นะครับผม ก็จะถึงเกาะคาโน่บ้านเราแล้ว ใครชอบใครอะไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมอัปเดตลงไปนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนไปนะ ดูแก้เหงานะ ใครโดนแฟนทิ้งแฟนอะไรก็ดูแก้เหงาก็ได้ครับ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงกันนะหมดทุกคนนะครับผมไม่ว่าอยู่ต่างประเทศหรือนอกประเทศก็ดีครับประเทศเราก็ดี ก็ให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม จากการงอกการงานอะไรก็ให้รุ่งเรืองเจริญขึ้นไปนะครับ เหมือนผมนี่แหละครับตกอัพทุกที ไม่ได้เจริญนะตกอัพครับ <laughs> ใกล้จะถึงเกาะคาโนบ้านเราแล้ว แล้วผมว่าจะเอาอะไรวะมันมีธงด้วยนะธงที่เราไปตีบอสมานะเดี๋ยวจะไปตั้งไว้ที่บ้านนะครับผม เพราะว่าเป็นอักขระว่าเราเก่งขนาดไหนเก่งระดับนี้แล้วมาถึงเคลียร์นี้นะครับผม เป็นของเริ่มต้นก่อนนะเนี่ย บอสแมงมุมตัวนี้นะระดับต่อไปยิ่งยากนะครับผม เย้ มาถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวนี้ขอลกลงไปก่อนมันตามมาอยู่ครับพวกไอ้นกไอ้นปากศพแหลมนะ ผมก็ให้มันตามไอ้อาเจนไง เดี๋ยวเป่านกหวีดให้มันหยุดก่อนนะครับโอ้ยหยุดเลยลงจอดจอดจอดปากกันโอ้ยจอดเร็ว นี่นะครับบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> นี่เรามาวางเลยครับทุงนี่ได้มาเยอะอีเลเบนก็ได้20นะ นี่ทุงนะเป็นยังไง ปึ้งนี่ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อน นี่ก็เป็นอิเลเมนต์นี่ไอหัวแมงมุมนี่นะ เราไปตีบอสอยู่ที่ อะไรวะ ภูเขาไฟนะครับผมอยู่ที่กลางแมปครับ นี่ไอหัวนี่แหละครับ อิเลเมนต์20ได้หมวกได้ว่ะจะกินหมวกนะเนี่ย ลองมาใส่ดูดิ นี่เป็นยังไง นี่ใส่หมวกแล้ว เท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม นี่เป็นหมวกคาวบอยนะ ก็ดีเหมือนกัน บ้านของเราก็ไม่เห็นอะไรครับ ไม่ทำสวยอะไรมากมาย โอเคครับผมใครชอบใครอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม